สวัสดีครับคุณลุงไอทีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Black Shark สี่ กันนะครับ ก็ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับในรูปนะครับ ก็ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีสติกเกอร์ให้ สาม อันนะครับ มีโลโก้ Black Shark ทั้ง สาม อันนะครับ มีตัวนี้ หนึ่ง อันนะครับ เป็นแผ่นกระดาษที่เขียนว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเคสนะครับ ในส่วนของที่ชาร์จนะครับ ก็แถมแบบ หกสิบเจ็ด วัตต์มาให้ในกล่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าใช้จริงเนี่ยก็ไฟไปวิ่งที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ มาที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องใช้ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ใช้ระบบระบายความร้อนนะครับ แบบใหม่ที่เรียกว่า Sandwich Liquid Cooling นะครับ ก็ประกบ สอง ด้าน RAM เป็น LPDDR5 นะครับ แล้วก็ ROM เป็น UFS สามจุดหนึ่ง นะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง ขนาดของ RAM นะครับ มี RAM แปด แล้วก็ RAM สิบสอง นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ให้มาทั้งหมด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็ให้ที่ชาร์จมาให้นะครับ หกสิบเจ็ด วัตต์ ระบบมอเตอร์สั่นนะครับ เป็นแบบแกน Z นะครับ มีลำโพงคู่นะครับ Hi-Res Audio มีแจ็ค สามจุดห้า นะ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ Wi-Fi หก นะครับ Link Speed สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ใช้จอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า นะครับ แต่ว่าต้องอัปเดตรอบนึงนะในส่วนของ ห้าจี นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ คลื่น สองพันหกร้อย แล้วก็คลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ กล้องหลังนะครับ ให้มาด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ กล้องตัวหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดสอง กล้องตัวที่สองนะครับ Ultra Wide นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องตัวที่สาม ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เป็น macro กล้องหน้านะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ขนาดของกล้องเนี่ยแค่ สองจุดเจ็ดหก มิลลิเมตรนะครับในส่วนของกล้องนะครับ ก็รวมๆก็คือเป็นของแถมก็แล้วกันนะครับ ก็ในโหมด Pro นะครับ สามารถถ่ายโหมด Pro แบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านพิกเซลได้นะครับ อันนี้เป็นจุดขายของ Black Shark อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของวิดีโอนะครับ กล้องหลังถ่ายได้สูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec กล้องหน้านะครับ ถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec นะครับ เป็นระบบกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด gaming phone ที่ดีนะครับ มันจะต้องมีจอที่ดีด้วยนะครับ ก็จอตัวนี้นะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ วัสดุที่ใช้เป็น AMOLED อี สี่ นะครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits นะครับ รองรับ พี สาม Bi Color Gamut นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รองรับ HDR สิบ นะครับ Refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ และที่สำคัญครับ Touch Sampling Rate สูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบบ Multi-Finger คือใช้ได้หลายนิ้วด้วยนะครับ ถ้ากดที่จอมันยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีปุ่ม Magnetic Trigger นะครับ ให้มาทั้งหมด สอง ปุ่มนะครับ ซ้ายขวานะครับ เวลาเราเล่นแนวนอนเนาะ ก็ ใช้ง่ายนะครับ ไม่ได้วุ่นวายแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ไปตั้งค่านะครับ ลากปุ่ม เอ บี นะครับ ที่ผมลงไปใน TikTok ไว้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ มาสรุปกันนะครับ หลังจากที่ผมใช้มาสักพักนึงเนี่ย บอกไปก่อนเลยว่า มันแตกต่างจาก Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ตัวอื่นพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทัชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมและการระบายความร้อนเนี่ย มันทำให้มันเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับ คือมันแรงกว่า แปดเจ็ดศูนย์ ทั่วไปพอสมควรเลยนะครับ ในการเล่นเกมจริงๆนะ เออ อันนี้เราต้องชมเขานะครับ แล้วก็จอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า นะครับ เป็นอะไรที่ลื่นมากนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยไม่มีสะดุดเลยนะครับ Shark Space นะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับ สิ่งเดียวที่ผมจะตินะครับ คือผมไม่ชอบโทรศัพท์ที่ปุ่ม power อยู่ข้างขวาแล้วปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงอยู่ข้างซ้าย ผมจะกดผิดประจำนะครับ <laughs> อันนี้มันเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางผมบางคนอาจจะชอบก็ได้แต่ผมไม่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปจองกันนะครับ ยี่สิบแปด เมษายนถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทางช่องทาง Shopee นะครับ ร้าน Black Shark Official Store นะครับ ก็อย่าลืมไปจองกันนะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้น่าจะแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ